วันนี้ก็เป็นวันหลังที่ฝนตกมาแล้วสักวันสองวันนะครับ ผมก็ สภาพดินฟ้าอากาศก็เอื้ออำนวยแล้วนะครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ความต่างของโหรากับกระดาษนะครับ ผมเพราะว่าก็มีหลาย ๆ ท่านทักมาคุยมาถามผมครับว่า อันนี้ใช่กระดาษไหมอันนี้ใช่โหราไหมโอ้สำเนียงติดไปทางนั้นได้ไงเนี่ย ติดเนอร์ได้ไงเนี่ย นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดู โหราหลังบ้านผมก่อนนะครับ แล้วก็จะไปดูบอนกระดาษด่างนะครับ มีทั้งด่างและไม่ด่างครับ มาจากแม่ด่างแหละครับ แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันไม่ด่างก็มีนะครับ ไม้ไข่นะครับ ผมเนาะเลี้ยงจนโตเลยไม่ยอมให้มันโตกว่านั้นแล้วนะครับ เนื่องจากมันไม่ยอมด่างแล้วก็ไม่ยอมให้มันโตนะครับ ผมอ่ะ จุดแรกที่ผมจะพาทุกท่านมาดู โหรานะครับ สังเกต โหราเนี่ยเป็นฟอร์มใบใหญ่ แต่เขาก็คล้ายๆกับกระดาษครับหนึ่งเลย ใบเขาอ่อน กระดาษก็ใบไม่แข็งนะครับ ผม อ่อนเหมือนกันต่างจากหูช้างครับ หูช้างจะใบแข็งนะครับ สอง เนี่ยครับเขาแหวกถึงสะดือใช่ไหมครับเขาแหวกถึงสะดือนะครับ เขาแหวกถึงสะดือนะครับ แต่ สังเกตนะครับ หูมันชิดมันเกยกันนะครับ เนี่ยถ้าเป็นโหรานะครับ อันนี้โหรานะครับ หูมันมีโอกาสชิดกันเกยกันได้มากกว่ากระดาษนะครับ อันนี้ดูใบแก่ๆหน่อย ก็ เนี่ยครับ หูพอดีมันหักหลบนะครับ เนี่ย หูใกล้ใกล้กันนะครับ เนี่ยหูเขาจะใกล้กันนะครับ หูใกล้กันนะ โหราแล้วก็ อันนี้เป็นโหราที่มีด่างนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ โหราด่าง แต่ตัวนี้เป็นด่างเหลืองเนาะ ตัวนี้เป็นด่างเหลืองสีอาจจะไม่ชัดนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นตอน บ่ายแล้วแสงแดดมันส่องนะครับ โหราผมเป็นตัวโหราด่างอ่ะอันนี้ดูใบใหม่ด้วยกัน เนี่ยมันจะด่างงี้นะครับเนี่ย มันจะด่างงี้นะอันนี้เป็นโหรานะครับ แล้วการด่างลงที่ของโหราครับ มันต่างจากกระดาษนะ เดี๋ยวผมโทษนะครับมานี้ อันนี้คือสายด่างของโหรานะครับ นี่คือสายด่าง อันนี้คือเขียวปกติ อันนี้คือสายด่างของเขานะครับ เนี่ยมันยึกยึกยือลงมานะครับ ปึ๊บอันนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นสีออกเกือบจะเขียวธรรมดาครับ มีสายด่างติดนิดเดียวนะครับ ผม แต่เนี่ยเป็นสายด่างที่เห็นชัดนะครับ อันนี้คือ โหรานะครับ ผม อันนี้คือโหรานะครับ ผม เดี๋ยวผมพาไปดูกระดาษ เอากระดาษเขียวต้นใหญ่ก่อนนะครับ ผม กระดาษเขียวต้นใหญ่ๆก่อนนะครับ หลังบ้านผมเขา ก่อสร้างนะครับ ก็เสียงดังนะครับ ผม อ่ะ เมื่อกี้จำกันได้ไหมครับว่า โหราเป็นยังไงครับ อันนี้กระดาษนะครับ ผม สังเกตว่าหูเขาตรงนี้ครับ เขาจะไม่ค่อยย้อยออกมาอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยตรงติ่งหูเขาเนี่ยครับ มันผ่าถึงสะดือเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผ่าถึงสะดือเหมือนกันแต่ว่าความย้อย มันจะไม่ค่อยย้อยออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยย้อยนะครับ ผม มันจะค่อยๆเรียบติดนะครับ แล้วก็ มันจะถ่างนะครับ ถ่างเป็นตัว V แคบนะครับเนาะเนี่ยสังเกตนะครับ เขาถ่างเป็นตัว V แคบนะครับ ผมแสงแดดมันส่องมาหน่อยนะครับเนาะ ทุกใบนะครับเนี่ยใบนั้นยิ่งห่างเลยนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ อันนี้คือกระดาษนะครับบอนกระดาษ อันนี้ไม้ผมเพาะเองนะครับ ผมไม่ได้เอาจากไหนมา อันนี้เป็นตัวกระดาษ ลูกเขียวจากแม่ด่างนะครับผม มันไม่ยอมกลับใจครับเมื่อก่อนนะมันเคยด่างอยู่ตอนเล็กเป็นไม้ไข่ครับผมทำหักแป๊กเกิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บเขียวตลอดกาลครับ ตอนแรกมีต้นเดียวพอหักปุ๊บกลายเป็น2ต้นผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน มันแตกจากตาใหม่อะไรของมันยังไงก็ไม่รู้ครับเขียวเฉยเลยเขียวยาวๆด้วย นะครับแล้วผมพามาดู กระดาษด่างขาวนะครับผมกระดาษด่างขาวก็เหมือนตัวด่างเขียวใช่ไหมครับเนี่ย สังเกตนะครับเขาผ่านะครับรอยผ่าถึงสะดือเลยนะครับเนี่ย รอยแหวกของใบถึงสะดือแล้วสังเกตนะครับ ตรงหูเขาเนาะมันห่างกันนะครับเนาะเป็นตัว V แคบนะครับเนาะ อาจจะ V กว้าง V แคบได้นะครับเนี่ยหูเขาห่างกันนะครับ กระดาษด่างนะครับแล้วสายด่าง ถ้าเป็นตัวด่างก็ไม่เหมือนโหรานะครับแต่พอดีผมไม่มีโหราด่างขาวเนาะ ผมมีแต่ด่างเหลืองนะครับเนาะนี่ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยสายด่างจะชัดเจนเลยนะครับผมสายด่างจะชัดเจนนะครับผม ค่อนข้างจะชัดมากนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะชัดมากสำหรับข้อแตกต่างของ บอนกระดาษด่างกับ โหราด่างแล้วบางท่านก็จะไป คิดว่าโหรา กับหูช้างก็จะไปเหมือนกันเอ้า ขยับมาดูหูช้างข้างๆก็ได้ครับ มันอยู่ติดกันหมดเลย จุดต่างของบอนกระดาษกับ โหราที่ต่างจากหูช้างที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับรอยผ่าเขานะครับรอยผ่าเขานะครับจะไม่ถึงสะดือสะดือเขาอยู่นี่เนาะ สะดือเขาอยู่นี่นะครับผมเนาะมันจะมี ผนังใบนะครับผมยังผ่าไม่ถึงนะครับเนาะ มันผ่าไม่ถึงนะครับมันผ่าไม่ถึงนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับก็ หูแคบหูกว้างก็ แคบนะผมว่ามันแคบนะมันไม่ค่อยหักไม่ค่อยถ่างเท่าไหร่นะครับค่อนข้างแคบนะครับผม แล้วก็ตรงสะดือนะครับเขาผ่าไปไม่ถึงนะครับก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรครับพาทุกท่านมาดูครับจุดต่างระหว่าง บอนกระดาษด่างกับ โหรากับหูช้างแล้วกันนะครับหลังบ้านก็ทุบกันมันเหลือเกินโอ้โหไม่รู้มันจะทุบอะไรกันนักหนานะครับผมอ่ะ นะครับ แถม ให้อีกนิดไอตัว อะไรอะ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยอ่ะ นี่เป็นออดิบนะครับผมออดิบ ไอ้เมื่อกี้เป็นอโลคาเซียตัวนี้เป็นโคโรคาเซียนะครับออดิบเป็นโคโรคาเซียนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ผ่าถึงสะดือนะครับผม นะครับแต่ใบเขาต่างกับพวกหูช้างนะหูช้างใบจะแข็งไอ้นี้ใบนิ่มอ่อนนะครับแล้วก็รับประทานได้นะครับเนี่ย ใบเขาจะบุ๋ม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 ไม่ได้เป็นโรคครับเขาเป็นลักษณะเขาเองนะครับดูดิ ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ยเป็นบุ๋ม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  เนี่ยเป็นหลุมยังกับโดนใครขุดรูเล่นลูกแก้วนะครับอันนี้ไม่ใช่อะไรครับเขาเป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้ออดิบตัวนี้เป็น โคโลคาเซียเนาะเป็นโคโลคาเซียที่หน้าตาเหมือนอโลคาเซียแต่พวกเนี้ยครับ พวก พวกบอนกระดาษเนี่ยเป็นอโลคาเซียนะครับก็ มีไข่เพาะได้มี ดอกมีเกสรผสมเกสรเพาะเมล็ดได้นะครับผมเห็นทางใต้ พี่ๆที่เขา เพาะ เมล็ด โหราด่างนะครับขายต้นลูกเบบีนะครับก็เขาเล่นจากเพราะว่าเขาบอกโหรามันหวงลูกนะครับหวงไข่นะครับก็ เขาเน้นไปผสมเกสรนะครับผสมเกสรแล้วก็เอาฝักมาเพาะ เลี้ยงนะครับจนเกิดเป็นต้นอ่อนนะครับแล้วก็เอามาจำหน่ายกันนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรครับมาพูดเล่นพูดหัวนะครับผมก็เนี่ยครับตระกูลบอนอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้นี่เลมอนลามมาอยู่เขาด้วยนะครับผมเลมอนลาม แอบแฝงนะครับแอบแฝงมาด้วยนะครับผม เพราะบางท่านนะครับอาจจะแยกความแตกต่างระหว่างพวก ตัว กระดาษกับโหรานะครับสำหรับคนที่ไปขุดหาตามป่านะครับเขาก็จะถามเหมือนกันว่าอันนี้มันน้องอันนี้มันเป็นตัวโหราหรือเป็นกระดาษอะไรเงี้ยเพราะบางที ผมได้พูดคุยกับพี่ๆคนทางใต้บางคนเขาก็บอกว่าไอ้โหรากระดาษมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับทางใต้บางทีก็เข้าใจเขาก็บอกว่าเป็นกระดาษก็เป็นโหราโหราก็เป็นกระดาษก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ผมเลี้ยงนะครับกระดาษ ลักษณะของบอนกระดาษนะครับผมมันก็จะต่างจากโหราตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับตรงนี้เลยครับผมจุดสังเกตที่ผมเนาะ ชิด กับห่างนะครับเพราะว่าที่เหลือนะใบก็คล้ายๆกัน นะครับแล้วก็ผ่าถึงสะดือเหมือนกันนะครับจุดที่มันเหมือนกันคือมันผ่าถึงสะดือเหมือนกัน แต่จุดต่างไอ้ตรงเนี้ย ไอ้หูสองฝั่งเนี่ยครับไอ้โหรามันจะชิด ไอ้กระดาษมันจะห่าง เนี่ยกระดาษมันจะห่างเนี่ยกระดาษมันจะห่างนะครับผม ไอ้ต้นใหญ่เมื่อกี้ก็ห่างนะครับกระดาษเขียวก็ห่างแล้วก็ลายที่ต้นนะครับผมว่ากระดาษ ลายเขาจะโหดกว่านะครับลายจะโหดกว่านะครับส่วนโหราเนี่ยอย่างนั้นครับลายเขาจะไม่โหดเท่านะครับผมลายจะไม่ค่อยโหดเท่านะครับสำหรับ โหรานะครับผม แล้วก็ จุดสังเกตอีกอย่างคือ อาจนะครับ น่าจะให้ปริมาณไข่ที่สูงกว่าถ้าสำหรับสายขุดแคะ ล้วงจกนะครับผม บอนกระดาษนะครับให้ไข่น่าจะเยอะกว่าถ้า ต้นเท่านี้ก็ไม่ต่ำกว่า30ฟองมีแน่นะครับผม ไม่ต่ำกว่า30ฟองมีแน่ถ้าเป็นบอนกระดาษแต่ถ้าเป็นโหรา <laughs> ก็ลุ้นนะครับ10ฟองจะถึงหรือเปล่านะครับผมบางท่านบอกต้นใหญ่ต้นโตได้ 3-4 ฟอง5ฟองนะครับผมสำหรับโหรานะครับผมนี่ มันสูงประมาณ180เซนมาครับตัวนี้ผมแพ็คมันไว้ผมไม่ให้มันโตนะครับผมใส่กระถางเบอร์แค่สัก10เขาเรียกอะไร15นิ้วได้ไหม15นิ้ว17นิ้วอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมผมไม่ให้ใหญ่กว่านั้นถ้าใส่เข่งใส่ตะกร้าหรือว่าลงดินเนี่ย น่าจะมี3เมตรกว่านะครับมันอายุเยอะแล้วนะครับตัวนี้อายุมันเยอะแต่ผมไม่ยอมให้มันโต เพราะว่าผมจะขนย้ายอยู่นะครับไม่งั้นเวลาขนย้ายผมจะลำบากนะครับผมรู้ว่าผมจะขนย้ายผมจึงไม่ให้เขาโตนะครับเดี๋ยว อนาคตผมจะปลูกลงดินเลยครับผมไปลงในพื้นที่ใหม่นะครับผมจะลงดินนะครับผม หลังบ้านก็มันเหลือเกินแมคโครทุบตุ่มต่ำตุ่มต่ำนะครับ สนุกสนานนะครับ อ่ะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมไม่รบกวนทุกท่านนะครับผมในช่วงเวลาบ่ายๆร้อนๆในวันนี้ก็วันนี้มาพูดคุยแค่เรื่องความแตกต่างของโหรากับบอนกระดาษนะครับ ผมขอตัวไปก่อนดีกว่านะครับ ผมน้องทอมแห่งช่อง3 ทีวีน้องยังไงก็อย่าลืมรับชมรับฟัง คลิปที่ผมทำไปด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้โทรศัพท์มีปัญหานะครับ ทั้งเครือข่ายวันก่อนทั้งโทรศัพท์เองโอ้โหลงคลิปไม่ได้นะครับ ก็ วันนี้ก็เลย ลองไลฟ์ดูครับว่า มันจะได้อีกไหมอ๋อสรุปว่าไลฟ์ได้นะครับ ผมก็โอเคครับผม รอดไปนะครับ แต่เนี้ยเดี๋ยวก่อนจะลงนะครับ ผมก็นี่ครับ อันนี้โหราเนาะ โหราใบใหญ่มันก็ ที่เขาเรียกอะไรอะไอ้ตรงที่รอยผ่าของตรงหูมันนะครับ มันจะเป็นวีแคบเนาะอย่างนู้นทางนู้นน่ะ อ๋อขอบคุณครับพี่เนียบเนียบ เสียงชัดเจนนะครับ เสียงพร้อมกับเสียงทุบ ไอเสาปั้นจันไหมครับ <laughs> ที่รถใหญ่มาทำงาน แล้วก็ต้นนู้นนะครับ สังเกตนะครับ เป็นบอนกระดาษด่างบอนกระดาษเขียวนะครับ บอนกระดาษเขียว ตรงหูนะครับ วีมันจะกว้างนะครับไอตรงที่เป็นรอยฉีกนะครับ มันจะกว้าง ส่วนตัวนี้เป็นโหราต่อให้ มันห่างกันมันก็ยังจะแคบกว่าบอนกระดาษนะครับแล้วสังเกตถ้าใครไปขุด ดูไข่มันนะครับ ก็โหราเขาว่ามันได้ไข่น้อยกว่า ส่วน กระดาษจะได้ปริมาณไข่ที่เยอะกว่านะครับ วันนี้ผมไปแล้วไม่ไหวแล้วครับผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ ขอไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน